สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี้อีสานครับ มื้อนี้ก็ออกเลาะแต่เช้าแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามันสวยมามันแดดแม่พี่น้อง2-3มื้อวันนี้ย่างแดดเลยครับบ้านเพชรเนี่ย สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวน อินทผลัมครับ เพราะว่าผมก็อยู่บ้านเพชรสวนนี่ก็อยู่บ้านเพชรแต่ว่าบ่เคยเห็นของเราจากเทียแม่พี่น้องย่างงามอลังการเลยครับ สวนอินทผลัมของบ้านเพชรเลยครับนี่ยักษ์ใหญ่ขนาดเลยครับนี่งามงามครับสวนเราเดียวเนี่ย เอาก้อนอื่นก็ไปหาเจ้าของสวนเราก่อนพี่น้อง เอาเป็นอย่างโนบัตนี่ <laughs> นี่ครับเจ้าของเราอ่ะ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
ผู้กว้างขวางผู้โด่งดังแห่งวงการเกษตรพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีครับดีครับ
เอาแนะนำชื่อจากหน่อยนะครับ
ผมนายชัยนะครับด้าบ้านเพชร
นายชัยนามสกุล
นามสกุลมูหนาเจ้าของสวนไร่ นันทิดา
ไร่นันทิดา
อะไรนันทิดาบ้านเพชรซึ่งผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับ
โอ้อันปลูกนี่ต้องจดทะเบียนพร้อมตีเนี่ย
จดทะเบียนครับถ้าผมไม่จดทะเบียนนี่หมายถึงว่า ครับสินค้าถ้าบ่ถูกต้องตามกฎหมายผมก็ส่งกรุงเทพบ่ได้คือผมต้องส่งกรุง้เทพด้วยครับสินค้า
โอ ต้องส่งขายกรุงเทพ
ครับขายกรุงเทพ
เอาก้อนอื่นนี่สอบถามกันว่าความเป็นไม้จังไดคือได้มาเริ่มปลูกอันนี้ครับคุณพ่อเนี่ย
ทีแรกแล้วครับผมปลูกนี่เป็นที่นา
เอา เป็นที่นา
ครับ ระดับนี่คือมันต่ำกว่าระดับนี่ 50 เซน
เนาะ โอ้
นี่ผมเอาดินมาถมนะครับเพราะว่า
โอ้ โอ้เอาดินมาถมไหม
ผมเคยเฮ็ดนาแล้วนะครับประสบกับความแล้ง
ครับ
ปัญหาของมันก็คือความแล้งละบาดนี้ผมศึกษาข้อมูลตัวนี้กับลูกเขยซึ่งผมมีลูกเขย เขาทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็ว่าหมู่พวกของเขาทั้งอุบลทั้งจังหวัดกาญนี่เขาประสบผลสำเร็จแล้วเขาอมรับพืชประเภทนี้เขาบอกว่าปลูกก่อนรวยก่อนนะครับ
ครับ
ลูกเขยผมก็เลยมาคิดว่าพอถมนาซะ
ครับ
เฮ็ดข้าวก็แค่กินเฮ็ดอ้อยก็แค่กินเท่านั้นละตัวนี้มันจะเป็นพืช ที่คงทน
โอ้ ครับ
แม้นเขาตายกับว่าตายน้ำเพราะว่าพืชตัวนี้นี่ถ้าดูแลดีๆนี่บ่ตายครับตลอดชีวิตเลย
ครับ ครับ โอ้
ต้นของมันนี่สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนได้ใส่รถกระเช้าครับอายุของมันน่ะ
ครับ โอ้นี่พี่น้องเบิ่ง
ถึงที่สิ้นผมไปแล้วลูกหลานยังจะได้ครับพืชประเภทนี้ผมก็เลยศึกษาตัวนี้แล้ว
ครับนี่เบิ่งบรรยากาศรอบสวนพี่น้อง
ก็เลยปรึกษากับลูกนี่เอามาปลูก
ครับ
การที่ปลูกครับ ผู้ใดว่าปลูกประเภทนี้ ใส่เบี้ยน้ำ ต่างๆที่เขาบอกกันมาต้นละ300ต้นละ50 บาทอ่ะอย่าฟ้าไปเสียครับ
โอ้
ซึ่งปลูกประเภทนั้นมันสิเป็นแค่ไม้ประดับ
ครับ
นะครับน้ำหนาบ้าน ปลูกได้แต่คุณจำหน่ายบ่ได้ครับอาจจะกลายพันธุ์อย่างไปเป็นพืชที่บ่มีระดับ
โอ้
นี่เขาเอิ้นว่าพันธุ์บาฮีครับสั่งตรงมาจากอิสราเอล
พันบาฮี
บาฮีครับ
สร้างตรงจากอิสราเอลโดยตรง
อิสราเอลครับเป็นเนื้อเยื่อออกมาต้นคาเนี่ย
โอ้ โอ้
เขาต้องมาเลี้ยงไว้ประมาณ2 ปีครับเลี้ยงไว้ในถังดำๆนะครับ
ครับ โอ้เลี้ยงไว้ก่อน
ถังดำผมก็มันก็ดูพูดแล้วผมก็เลยไม่ได้เอามาโชว์นะครับ
ครับ โอ้เดี๋ยวค่อยเบิ่งเอาโชว์หม่องนี้ก่อนอันนี้ได้จากปีแล้วครับตาเนี่ย
ครับ อันนี้นะครับต้นสำหรับที่ผมจับอยู่นี่ได้
ครับ
ได้6 ปีนี่ครับ
เนี่ยครับ6 ปีอ่ะ
ครับ
โอ
ปลูกหลังจากที่ผมปลูก4
้
ปีผมก็ได้ผลครับ ปีแรกผมขาย
โอ้
ส่งลงกรุงเทพ8เที่ยวของรถปิกอัพครับ
โอ้
ได้หลังจาก4 ปี หลังจากการปลูกมาแล้ว
4ปีค่อยติดผล
จังค่อยได้ผลแต่ติดก้อนนั่นอยู่แต่บ่เป็นพืชที่ส่งออกได้
ครับ
เพราะว่า
ครับ
มันหน่วยน้อย
ครับมันหน่อยอยู่
ครับบ่ได้ระดับ
แต่ว่าหน่วยที่ได้ปีที่4
ปีที่4นี่ได้ระดับแล้วก็ส่งขายได้
โอ้แสดงว่าได้2 ปีแล้วตีเจ้าอ่ะ
นี่ปีที่ 3 นี่ปีที่3ครับ
ปีที่ 3 อ๋อพี่น้องย่างโดกไหมครับเบื้องต้นเดียวได้นี่ครับเราเปิดโชว์แล้วห่อไปเปิดแล้วอันที่จริงแม่นบ่ครับ
นี่ปีที่ 3 อันนี้ผมห่อเพิ่งห่อแล้วประมาณ กลางเดือนเมษาครับ
เนี่ยห่อแล้วกลางเดือน
เพราะว่าต้องห่อ ถ้าบ่ห่อแบบนี้ผิวมันเสียครับ ถ้าผิวเสียแล้ว พืชเขาสิราคาตก
โอ้
ปกตินี่ผมส่งกรุงเทพนี่บ่พอขายครับ เขาว่า
โอ้
พืชอีสานถึงจะหน่วยเล็ก แต่ว่าคุณภาพได้
ครับ
มีแต่ดาราครับลูกผมเอาไปขายนี่ไปขายตลาดมะลินี่โอ้ยเมียผมต้องตามไปขายน้ำ
ครับ
ถ้า
โลละเท่าไหร่ครับเนี่ยมากันเนี่ย
มากันนี้นะครับ
ครับ
ส่งกรุงเทพกิโลละ500ครับ
โอ้โลละ 500
ครับโลละ500ปีกายนี่ผมติดต่อเฒ่าแก่กรุงเทพเขามาให้ผม350นะสวนผมบ่ขายครับ
ครับโอ้เป็นราคาส่งของพ่อค้า
ครับเป็นราคาส่งของพ่อค้าแต่ว่าเฒ่าแก่กรุงเทพโคราชนั่นเพิ่นก็มาติดต่อแต่ว่าเพิ่นให้ผมในราคาที่
โอ้
350นี่ผมคิดว่ายังบ่อยากขายลูกก็เลยว่าขนลงกรุงเทพ
ครับ โอ้เบิ่งพี่น้องครับ แต่ซ้ำนี่กันหนักแล้วกาว่าอันเสียงนี่หนักจากโลตาแนว
ครับ แสงนี่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันใหญ่เต็มที่ครับ คือเดี๋ยวนี้มันเดือน พฤษภาครับพฤษภามิถุนากรกฎา
ครับ
อีก2-3 เดือนนี่หน่วยมันอยู่ในระดับ ถ้าศูนย์กลางของมันคงสิประมาณเหรียญละบาท
โอ
นะครั้บ
ป้าแสดงว่า
นี่เพิ่งจะได้ครึ่งหนึ่งของการ
เนี่ย
ครับ
โอ้แสดงว่าอีกหลายมืออีกหลายเดือนอยู่สนะ
ประมาณเดือนกรกฎากลางเดือนครับช่อนี้จังสิขายได้ครับ
ก รกฎา
กรกฎากลางเดือน
เดือนนี้เดือน
เดือนเมษา
ไล่เอาพี่น้องครับไล่บ่ทันครับมันเป็นคลิปสด
ไล่เอาครับ ตัวนี้สิประมาณกรกฎาตัวนี้ผมผสมรุ่นอาจจะเป็น
<laughs> ครับ โอ้
กรกฎาสิงหาครับ
โอ้มันบ่พร้อมกันไม่ว่าต้นเดียวกัน
เพราะพืชของ บ่พร้อมกันเพราะว่าการที่ออกมันออกมา3ระยะ ผมก็ต้องขายสาม
กะว่าแสงนี่ได้เป็น20 โลพุ่นละแม่นบ่ครับ
ครับตัวนี้ถ้าผมคิ
หนักไหมพี่น้อง
ดถ้าผมตีในใจผมเดี๋ยวนี้คือประมาณ10
ครับ
โลแล้วเดี๋ยวนะ
10 โลแล้ว
ถ้าถึงกรกฎานั่นผมยังสิประมาณว่าออก
ครับ
ครับยังประมาณว่าออกเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่
เอาพี่น้องคำนวณเล่นๆเบิ่งได้ครับนี่
ครับคำนวณเล่นๆ
สมมุติ10 โล
ครับ
ตีไป10 โลแล้วต้นนี่มีจากแสงไรเอาโลละ 500 พี่น้องครับนี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11แสงครับ
11แสงไรเบิ่งเอาครับแสงละ10 โลพี่น้องคูณเป็น500ครับเราเพราะว่าเราขายเองเรามีการตลาดที่ดีของเรา การปลูกการดูแลได้ครับเห็นใดแน่ตาเห็นยากบ่
การดูแลง่ายที่สุดครับ
ดูแลง่าย
ถ้าสมมุติว่ามันดูแลยากนี่ผมบ่สามารถที่สิดูแลผู้เดียวได้เพราะเนื้อที่ของผมนี่8
ครับ
ไร่ครับ
ปลูก8 ไร่
ปลูก8 ไร่
นี่จากต้นครับเดียวนะ
8 ไร่นี่ตกเฉลี่ย 1ไร่ต่อ25ต้น
1ไร่ต่อ25ต้นระยะ
ครับก็ลองคูณเบิ่ง
7คูณ8หรือ8คูณ 8 ประมาณ
8 คูณ8 ครับเพราะถ้าเจ็ดนี่มันถ้าเจ็ดนี่ผมสิแนะนำถ้าผู้อยากปลูกให้ปลูกเฉลี่ยให้มันพอ8นะครั้บ
โอ้ โอ นี่ครับ
ถ้าเนื้อที่ตรงๆนี่ได้7ก็ต้องเฉลี่ยให้มันพอ8
โอ้
ครับ
ปลูกสลับฟันป่าเนาะว่าง่ายๆเนาะ
สลับฟันปลาให้มันพอ8เมตร
โอ้แต่ว่าระยะที่มาตรฐานของเรานี่คือ8เมตรคูณ 8เมตร
เอาละ มาตรฐาน 8เมตรคูณ8เมตร
นี่ครับการปลูกการให้น้ำ
การให้น้ำนี่คือหัวน้ำหยดผมเนี่ย้
นี่ โอ นี่ครับนี่
ระยะแรกๆนี่ผมสิใส่ขวดน้ำบักชนิด6ลิตรเนี่ยมาตัดก้นตัดปากแล้วฝังไว้นี่
โอ้ โอ้โอ้ ครับ
เพราะไม้มันต้นน้อยอยู่ในระยะ2 ปีแรกผมสิฝังไว้นี่ฝังสองอัน
โอ้ฝังไว้รอบต้นเลย
หัวน้ำหยดตัวนี้สิอยู่นี่ตะเกีย
ครับ
บานี้ปีกายมาพืชผมต้นใหญ่แล้วหากมันสามารถออกมาแล้วผมก็เลยใช้วิธีจ้างคนมาขุดอ้อม
ครับ โอ้ ก็เลยขุ ดเป็นร่องไว้พร้อม
ขุดเป็นร่องแล้วก็ ย้ายหัวน้ำจากนี่มาใส่นี่
โอ้
เวลาขึ้นน้ำสิก็ให้มันไหลอ้อม
โอ้นี่แหละครับการปลูก
ครับ
อินทผลัม
การให้ปุ๋ยบ่ได้ย่างอ้อมคือเขาคิด
พืช อ๋อ
กำลงหัวน้ำเลยให้ปุ๋ย
กำลงมองเดียวเนี่ย
กำลงหม่องเดียวเลย
แล้วมันไปน้ำเอง
มันที่ไปน้ำของมันเองมัน
นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับนี่
จะได้กินนี่คือวิธีการที่ให้สมบูรณ์แบบ
โอ้ โอ้จากมือหดน้ำเทียนึงครับเนี่ย
นะครับ น้ำนี่ถ้าสมมติว่ายังบ่ทันได้หน่วยยังบ่ทันได้มีผลผลิตนี่7 มื้อ
โอ้
ให้น้ำทีนึงคืออาทิตย์ละ1
7มื้อ
ครั้ง
อาทิตย์ละ1ครั้งแต่กระซุ่มโดนได้อันนี้ให้มื้อใดเนี่ยตานี่
ครับ มื้อวานนี้ให้มื้อวานนี้
ให้มื้อวานนี่ครับนี่
ถ้าพืชมาในระดับนี้แล้วผมแนะนำนะครับถ้าผู้ใดปลูกคือให้น้ำอาทิตย์ละ2 ครั้งเพราะไม้เขากำลังต้องการน้ำ
โอ้ ครับ
คล้ายๆกับคนนี่แหละ
ครับ
ถ้าเป็นบ้าเป็นสาวก็ กินหลายเนี่ย
ครับ เอาให้เราพายางชมสวนดูครับสวนเรา8 ไร่นี่ยางค่อยๆเด้อมันสิสั่นบ่ชมไกลเราก็เอาต้นใดเน้นๆนี่ละผัวเบิ่งพี่น้องเบิ่งภาพรวมของสวนเราครับ
ครับ ไปครับ มื้อนี้ ต้น นี้ก็อยู่ในระดับเดียวกัน
ในเนื้อที่8ไร่ก็สิพาชมเป็นบางต้นจังซี่ล่ะพี่น้อง
ครับบางต้น นี่คือกระดาษที่ผมห่อนี่มันเป็นกระดาษ
โอ้
กันฝน
กระดาษกันฝนถุงเนาะเป็นถุงเอา
เป็นถุง
เป็นถุงกันฝนกัน
นี่ตั้งแต่กระดาษผมใบเดียวนี่ก็ใบละ25 บาท
เนี่ย
เนี่ย
โอ้มันสิออกเป็นไข่ๆพี่น้อง
มันจะออกเป็นไข่แต่มันจะกันฝนกันความร้อนน้ำ
มันสิ โอ้กันความร้อนพร้อม
ถ้าเอากระดาษตัวนี้มาห่อมันจะออกผิวสีนวลๆตามรูปแบบสีของกระดาษ
ครับ ครับ
ปีแรกผมใส่ถุงปุ๋ยแต่ว่าใส่ถุงปุ๋ยมันเปื่อยก่อนหมากไม่ที่สิสุก
มัน โอ้โหมันถึก ครับมันแดด
มันแดด
ครับ
มันก็เลยบ่ทันได้ผล
โอ้
นะ
จากเป็นหน่วยฮอดเก็บนี่ใช้เวลาจากเดือนก็
150 วันครับ
150วันโอ้ต้องประคบประงมกันเด้ครับพี่น้อง
5 เดือน 150 วันบ่ต้องไปถามว่าสุกบ่ถ้าถึง150 วันถ้าในการดูแลที่มันสมบูรณ์นี่ตัดได้เลย
ครับ นี่ครับเบื้องบรรให้เราพายางเบื้องบรรยากาศรอบสวนเรา หอเบิดสุดต้นเลยครับนี่การลงทุนกับบ่แม่นน้อยๆเด้แม่นบ่ครับเนี่ย สั่งกิ่งพันธุ์มาจากอิสราเอลต้นละเท่าไหร่ครับ ช่วงเราเจ้าปลูกอะ
ที่ผมสั่งเนื้อเยื่อมาก่อนที่จะปลูกได้นะผมซื้อมาที่แรกๆต้นละ1,800
ต้นละ1,800
ครับเอามาเลี้ยงไว้อีก2 ปี
เอามาเลี้ยง2 ปีค่อยมาลงปลูก
จะค่อยมาลงปลูกได้
ลงปลูกได้2 ปีก็สิเป็นหน่วยติบัดนี้
2 ปีนี่ถ้าดูแลดีๆก็เป็นหน่วยมันก็อยู่กับการที่ดูแลอีกน้ำ
โอ้นี่ครับเบิ่งเราเปิดโชว์
นี่คือต้น
พี่น้องครับเบิ่งดูกว่า เบิ่งแต่ละปุ่มแต่ละงามันดูแต่ละเสียงเนาะ
นะครับ
ตายตายอีพ่ออีแม่ข่อยเบิ่งดูครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆก็บ่แม่นว่าปลูกแล้วสิได้ผลเลยมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลต้องฮักมันครับ
โอ้ ต้องหักมัน ดูแลอย่างประคบประงม
เราต้องประคบประหงมแต่
ต้องมีการแต่งหน่วยแต่งหยังพร้อมแม่นบ่ตา
งครับถ้าสมมุติว่ามันติดหลายๆเถอะ
ครับ
ในระยะติดหลายๆได้ประมาณเดือนนึงแล้วเราก็มาแต่งออกเว้นระยะกันประมาณนิ้วนึงถ้าให้พอดี
โอ้ โอ้
ตามวิธีการของเขาปลูกอีหลีต้องเว้นระยะให้มันได้
นี่จังสิแต่งแล้วแม่นบ่ครับ
หน่วย แต่งแล้ว
โอ้
อันนี้ผมจ้าง คนมาปิดอาจเขาสิบ่ทันในความเข้าใจ
ครับเพิ่นบ่ทันเชี่ยวชาญเนาะ
บ่เชี่ยวชาญถ้าเขาสิมาแต่งรอบสองมันหน่วยมันใหญ่แล้วถ้าเขามาแต่งแล้วก็อาจสิ ตัวนี้อาจสิถลอกอาจสิเกิดเชื้อราได้
โอ้เป็นเชื้อราก็บ่ได้
ก็เลยรอจังหวะที่ว่ามันสุกเต็มที่แล้วเขาจะค่อยมาปิด
โอ้
เอาไปคือสามารถที่จะเอาไปขายนอกรอบได้อีกนะ
ครับ พี่น้องแต่ละต้นครับ
ก่อนที่เขาจะตัด
โลละ500พี่น้องลองไล่เอาเด้อพี่น้อง
ลองคิดเบิ่ง
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากปลูกเบิ่ง
มัน เป็นพืชที่น่าลงทุนครับ
ถ้า คนสิบ่มาเห็นนี่ผมก็สิว่าผมคุยเพราะผมก็เคยได้แล้วเนาะก็ผมดีแต่ผมบ่เป็นคนที่มักเว้า
ครับ ครับ ครับ
บ่มักโชว์ถ้ามีคนเข้ามา ขอความรู้ความ กระจ่างอีหยังเกี่ยวกับการ ดูแลนี่ผมสิบอกทุกขั้นตอน
ครับบอกทุกขั้นตอนเลยบ่มีหมกเม็ด
บอกทุกขั้นตอนเลย ผมบ่ปกปิดครับ
ครับ
วันอาทิตย์ก่อนนั่นอาจารย์วัชราบ้านผู้เด่นเพิ่นก็มาขอความชี้แนะ
โอ้
และผมฮอดไปบอกวิธีการของเพิ่นอยู่สวนบ่รู้ว่าเพิ่นสิทันจดทะเบียนหรือบ่จดตัวนั้นก็ได้
ครับ เพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกๆเด้พี่น้องแต่ผมอยู่บ้านเดียวกันนี่ยังบ่รู้จักไหมครับนี่เจ้าเราได้ผลผลิตแล้วเด้พี่น้องครับนี่ ว่าเป็นรายแรกของตำบลเป็นอำเภอเลยบ่คือตาย
เป็นรายแรกของอำเภอภูเขียวครับบ่แม่น้ตำบล
โอ เป็นของอำเภอเลย
ระยะแรกๆนี่มันสิมีเจ้าแรกคือของอาจารย์ประทินอภิยเสนีโคราช
ราย โอ
เจ้าพ่อ500ต้นแล้วเอาจากเพาะเมล็ดนี่ละ
้ ดี
เรามาปลูกในเนื้อที่5 ไร่
ครับ
เรามาปลูกได้500ต้น
ครับ
500ต้นนั่นมันเป็นตัวผู้300เป็นตัวแม่200มันเลยบ่คุ้มค่าครับหลังจากที่เราปลูกแล้ว4
ครับ โอ้
ปีเสียเวลาไปเราไม่เห็นของผมนี่
ครับ
เราก็ว่าเดินทางถึงแล้วพอดีเราก็ติดตามผมมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ปีนี้เรายังติดต่อกับผมอยู่
ครับเอาของ
ถ้าสินค้าผมบ่ตกฮอดกรุงเทพก็ตกโคราช
ครับ เอาของเจ้านี่ต้นแม่เบิดติเป็นหน่วยเบิดเนี่ย
ต้นแม่เบิดเพราะเนื้อเยื่อนี่เขารับรองเลยสายพันธุ์ออกมานะ
โอ้เป็นต้นแม่ 100%
ต้นแม่เบิดเลย1,800
เนี่ยครับเบิ่งครับบ่มีต้นผูเลย
เนี่ยต้นแม่
แล้วมันผสมเกสรยังไงตาลบ่มีต้นผูอ่ะ มันติดตัวเองติ
ต้นผู้นี่เขาบ่จำเป็นที่ปลูกก็ได้เพราะว่าเขา มีสายของเขาที่จำหน่ายเนื้อเยื่อแล้วก็จำหน่ายพันธุ์ตัวผู้
โอ้ ครับ
เกสรตัวผู้อยู่แล้ว
โอ้ต้องสั่งอีกมาอีกก็ได้
ต้องสั่งอีกปีกายนี่ผมสั่งมา2 ขีดเพราะว่า
โอ้
พืชผมมันออกดอกหลาย
ครับ
ปีแรกๆออกประมาณ1,000กว่าจันนี่แหละ
ครับ
ปีนี้ผมว่ามันเป็น3 เท่าของปีแรก
โอ้เนี่ยแต่ละต้น
ครับเพราะว่าผมสั่ง
โอ้เขาเอิ้นเป็นจันติเนี่ย
เป็นจันนี่คือถุงปุ๋ยที่ผมใส่ปีแรก
โอ้ โอ้เนี่ย
ถุงซุ้มเหลืองๆน่ะ
โอ้มันใช้ได้หลายปีอยู่
มันบ่พอ มันบ่พอลูกผมเลยสั่งถุงแหล่ๆมาอีก 500 ถุงแหล่ๆตามมาอีก 500 เป็นพลาสติกแต่ทางไหนผมต้องใส่กระดาษห่อนะครับ
โอ้โอ้ถุงแหล่ๆเนี่ยมัน นั่นเป็นพลาสติกอาจสิเป็น สะ เพราะว่ามันสิร้อนเด้เนาะแม่นบ่
มันฮ้อนแต่มันเป็นถุง
เอาครับย่างเบิ่ง
ที่ห่อกล้วยหอมถุงห่อกล้วยหอม
ถุงห่อกล้วยหอม แต่ว่าถุง
อันนี้ลูกผมสั่งมาที่หลัง500เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็น
โอ้เบิ่งแต่ละแสงแต่ละจันแล้วว่าพี่น้องปาดโถปาดโถ
1,500แล้วเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ลูก
มาเป็นตาสะออนเนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
ผมสั่งมา1,500 500มันก็รวมแล้วก็เป็น 1,500พอดี500มันบ่พอผมก็บอกลูกสั่งมาอีกมันเอามา 700เป็นถุงสี
ครับ ครับ โอ้
บ่ออกสีแหล่สีฟ้าแบบนี้
ครับเบิ่งพวกพี่น้อง
สีตุย
อยู่นี่8 ไร่เนาะตาเนาะ
อยู่นี
เบิ่ง่พี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นเรางามงามสวนเรา แต่ว่าสวนเราอยู่ในป่าไปพี่น้องอยู่ในหลืบเนี่ยเลี้ยวบ่เห็นหรอกครับ เพราะว่าผมอยู่บ้านเดียวกันผมก็เห็นจากน้ำเล้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ผมก็บ่เคยไปบอกอยู่เสียเที่ย
ครับ
นอกจากปากก็ฝากไปเท่านั้นแหละก็บ่
ครับ นี่สวนเราปากต่อปากครับชาวบ้านบ่ค่อยได้กินได้ครับส่งเข้ากรุงเทพเบิดเลย นี่คือสวนอินทผลัมของภาคอีสานเด้อพี่น้องครับเนี่ย ต่อไปอนาคตภายภาคหน้ามันสิเป็นทำเงินใน บ้านเขาก็ได้คันผู้ใดมีงบประมาณในการลงทุนเนี่ยมาปลูกคือเรามาศึกษาดูงานน้ำเราเนาะตาเนาะ
ครับมาเลยครับผมพร้อมที่เสียความกระจ่าง
ครับ
แต่ว่าพันธุ์ของมันนั่นก็แล้วแต่ผู้ที่สิอยากปลูกสายพันธุ์ใด
โอ้แต่ว่าพันธุ์ต้องหาสร้างซื้อเองติเจ้าบ่เฮ็ดขาย
ต้องหาสั่งซื้อเอง ถ้าเสี่ยวน้ำผม ก็มีแต่นอมันครับนอมันแพง
นอมันแพง
แพงครับ
นอละจากบาทนอมัน
ผมถ้าผมตอนออกไปแล้วสามารถที่ปลูกได้เลยนี่มันนอละ 3,000 บาท
นอละ 3,000
ครับลูกผมมาลงกรุงเทพนอละ 7,000 บาทบ่มีขาย้
โอ นี่นอมันสิออกมาเนาะอันนี้
นี่ละ
นี่มีนอบ่ตาบ่มี
นอมันอยู่สวนใกล้พุ่นเพราะว่าผมเฮ็ดไว้ในกระถางนั่นเด้
โอ้ ครับครับ
นออยู่พุ่นก็มีพุ่นไปถ่ายรูปนอพุ่นก็ได้
โอ้ เรามีสองสวนเนาะ
สองสวน
เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนอมันจะขาวพี่น้องครับนี่มาเบิ่งนอมันนี่ครับเอิ้นนอเอิ้นนอเอิ้นแหนงมันสิแหละ
นี่นะครับนอเนี่ย พร้อมที่ผมสิตอนแล้ว
เนี่ย
ครับ
ขั้นตอนแล้วก็เป็นเท่าไรก็ 3,000 ติ
ราคา 3,000 บาทจนกว่าว่าจะออกห้าครับ
โอ้ เนี่ย
ครับผมว่ามันบ่ตาย
โอ้
ถ้าฟันเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้ไปดูแลเองแน่นอนละ 2,000 บาท
ครับฝันปุ๊บออกไปดูแลเอง
เอาไปเลยครับเอาไปเลยยกไป
มันยังเลยติดตัดออกเลยติตา
แต่ถ้าตัดออกปุ๊บนี่ผมก็ยังบ่ทันได้มั่นใจ
โอ้
เพราะว่าเขาเฮ็ดมาหลายๆอย่างอยู่แต่ประสบการณ์ของผมบ่ทันมี
ครับ
ถ้าให้ผมเฮ็ดนี่คือผมต้องถากออกคล้ายๆกับเพราะตอนจริงไม่ต่างๆน่ะ
ครับ
พอถากปุ๊บให้มันเหลือแต่แกนไหน
ครับ
เขาก็มาตัดกิ่งตัดหยางออกแล้วเขาก็เอาธงยางสุบแล้วก็มัดรัดไว้แล้วก็เอาขี้เลื่อยยัด
ครับ โอ
ยัด้แล้วก็เขาต้องประคบประหงมอีกเป็น 2-3 เดือนบ่กว่าผ้มจะได้เงิน
โอ
3,000 ก็บ่มันบ่ธรรมดา
ครับ ก็สมราคาเฮ็ดยากอยู่เนาะครับเนาะนี่ครับมันก็บ่เป็นนอสุดต้นเด้ต้นนี้มีสองนอเนาะ
สมราคาครับ นี่เขาจองไว้
โอ้
อย่างลองยาเนาะลอง สารวัตรสอบสวนสภ.บ้านเพชรเพิ่นก็สั่งไว้8หน่อ
ครับ
หน่อละ 3
ต้นนี้ต้นน้อยก็หมู่แถตานบ่ดกจากปีนะต้นนี้
ต้นนี้คือไม้ในป่าหนึ่งป่าหนึ่งน่ะปลูกพร้อมกันแต่ว่าความสมบูรณ์ของไม้มันสิบ่คือกันนะ
ครับ
บางต้นก็ติดเชื้อราอิหยังบ่บางต้น้ก็ได้น้ำบ่ถึงหมู่บ่จังซี้
นี่ โอ เอาครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์เนาะ
แล้วแต่ความสมบูรณ์แต่ว่าออกดอกคือกัน
ออกดอกคือกัน
ออกคือกัน
หน่วยดกบ่คือกัน
น้อยดกบ่คือกันแต่ว่าแต่ละต้นเนี่ยปีนี้ผมคิดว่า
เนี่ยครับเบิ่ง
คงสิบ่ขาดดอกต้นละ80กิโล
ต้นละ80กิโลอย่างน้อยโดยเฉลี่ยเนาะ
โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยเอาต้นนี้
บางต้นอาจสิ150ก็มีแม่นบ่
นั่นล่ะนั่นล่ะโดยเฉลี่ย
เพราะว่าย่างๆมาไกลมาให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ครับบางต้นเบิ่งดูครับว่า
ผมกะ บ่ขาด80กิโล
ครับเอาโดยเฉลี่ยจังแล้วว่าตีไป100โลก็บ่เป็นหยังครับจังใดก็ได้ ดูแลบำรุงรักษาดูแลก็ง่ายๆแต่แพงแต่ต้นพันธุ์เนาะ
เขา เอิ้นเศรษฐีได้ใจเนาะ
ครับ
ปีแรกผมขายได้ล้านสาม
ครับ
นะครับตัวเลขของมันน่ะ
ครับ
แต่ว่าหากค่าใช้จ่ายอย่างก็บ่เท่าไหร่เพราะปุ๋ยนี่มันบ่ได้กินกระดอกกระเดี่ยเด้
ครับ
มันสิกินหลายที่สุดก็คือน้ำ
กินน้ำ
นั่นล่ะ
ที่สำคัญต้องมีน้ำครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสิปลูกปุ๋ยเด้ครับโดนบันไดก็ให้เนี่ย
ต้องมีน้ำ ต้องมีน้ำ ปุ๋ย 15มื้อใส่ทีนึง
15มื้อใส่เที่ยหนึ่งสูตรใดครับ
สูตร15 15ดาวแดงอย่างเดียว
อ๋อเอายี่ห้ออื่นใส่บ่ได้ติ
ได้แต่ว่าผมมั่นใจว่าหนักต้นหนักปลาย
โอ้ สูตร15 15
15ดาวแดงที่ผมใส่น่ะ
ดาวแดงโอ้
15มื้อใส่ทีนึงใส่นี่ผมใส่ต้นละถ้วยคือหัวนี่ก็เครื่องถ้วย
ครับ
หัวนั่นก็เครื่องถ้วยคือผมที่วางหัวสองหัวเด้
อ๋อต้นหนึ่งมีสองหัว โอ้ครับ
ต้นละ
นี่แหละครับคือการปลูกการดูแลรักษาบำรุงแบบง่ายๆผู้ใดสนใจก็มาหาเรามีเบอร์โทรสอบถามบ่ตา
นี่ครับ
เอาลองบอกเพิ่นดูครับเพิ่นสนใจ
เบอร์โทรนะครับได้ติดต่อมาที่คุณแม่วาสนากับพันเขียวนะครับซึ่งเป็นเมียผม
ครับ
0880493194 นี่คือเบอร์โทรที่ติดต่อได้มีเบอร์เดียวตัวนี้ครับ
ครับเบอร์โทรเจ้าของสวนบ่พกจักเที่ยติ
ครับ เจ้าของสวนบ่พกคือเนื้องก็ผมที่บ่พกเนาะปีนั้นเนาะครับผมมานั่งกินข้าวอยู่เถียงนาเถียงนั้นน่ะ
โอ้ ครับ
ฟ้าผ่าลงใกล้ๆนะครับนี่คือความย่านธรรมชาติ
ก็เลยบ่พกโทรศัพท์เลย
ผมเลยบ่พกไปเลยถ้าผู้ใดสนใจติดต่ออีหยังอยากคุยกับผมออกมาสวนอย่างเดียวครับ
โอ้ โอ้
ถ้าเธอโทรเบอร์นี้สิได้คุยกับเมียผมก่อน
ครับ
ครับ ก็คือกันละ
บ่ได้เว้ากับเราโดยตรงนี่พี่น้องครับ
บ่ครับ ได้คุยกับเมียแล้ว
สวนเราก็หายากเด้ครับต้องให้เรานำมาอย่างเดียวผมก็บอกบ่ถือคือกันพี่น้องครับ เอาครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดสนใจเรื่องการปลูกอินทผลัมก็ สอบถามเราตามเบอร์โทรครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ